รีวิวปลาแดงครับ
เริ่มเลยครับ ตอนแรกต้องเปิดสวิตช์ก่อนไหมครับ
แบบนี้
โอ้โห ดิ้นเลยครับ อื้อหือดิ้นแรง ดิ้นแรง มีเพลง มีไฟ มีเสียง อ๋อ ต้องแบบตีอย่างนี้เหรอลูก ต้องทำให้มันแบบว่าสัมผัสเหรอ โอ้โห ดิ้นแรงมากใช่ไหมลัน ดิ้นแรงไหมลูก โอ้โห โอ้โห ไหนทำไงให้มันดังอีก อ๋อ แค่สัมผัสก็ได้แล้ว
แล้วก็มีรถเหล็กด้วย
มีรถเหล็กด้วย อ่า แล้วรถเหล็กไปทำอะไร
เอารถเหล็กไปวิ่ง
อ้าว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
จบ
ตอนนี้จะมารีวิวปลาแดงครับ